ทีนี้เราไปบวชวอนองซายบ,าบุญทวีมาสิไปบวชไปไม่องเลยขับบมซ้ายอบอา่เรือเจ้าสิเป็นคนเจ้าเป็นคนหิีวอ่ะมาเจ้ามามายังอะนะม,มาลินะไม่โคตรพักซอยเน, <c oughs> <c oughs> นี่ยไปเศร้านี้คอยก็โหดแล้วว <c oughs> ่าซันใหญ่กันเน,น,นะาะคนละเศร้านะคน,นละแรงเนาะได้เลยล่ะ เ่าได้บ so ังซีนาซิตาาก็ว่าเมื่อยอยกบวชแห้งหรือเ่บ่ว่าบ่ยิมบ่แยมเลยนคุนรได้นู่ะคนดูบัดรซองไอ้น่องนี่มีได้ยิมจังมีได้อ่าโทษทนะโทษปีกเปียกเลย นี harma, ่ต้องแบบนี้รถใจนี่ปึ๊บปึ๊บอ่ามังวงยังนี่ครับนาจัแมนมังวงต้นต้นบ้านเฮาเลยเนาะ ถือว่าลายอยู่ได้นี่นะผูโอ้ายซีวิตอยู่นี่ติดอยู่ดอกเนาะอ่าเด็กพ่อยพี่น้อยมื่อนี้บาวี่กันทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อยามแดงๆพ่อยพี่น้อย,ย,อ,ยอ่าทักทายสบายดีพ่อยพี่น้องเบิร์ดสุข,ขสุขคนเนาะบัวสิยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศกันยินดีตอนถับคอนเสิร์ตซองบาวี่แนลเด้อพ่อยพี่น้องเด้อสบายดีละ่ะอ่าโดยโดยมื่อนี้ซองให้น้องเข้ากันเป็นยังไง จ้าเพื่อนสิได้พากันเอาต้นมะม่วงนี่ผอยพี่น้องยง่ายๆใส่สวยมาใส่สวนใหม่ของพวกเขานี่แหละอ่าต้นมะขุ่งก็กำลังถ่าเบี้ยวอยู่เนาะบาบี้กำลังซอกสอบสอกเบี้ยอยู่วันสิพากันมาปลูกใส่นี่แหละยายๆกันใส่นี่อันนี้น่าจะแม่นต้นมะม่วงต้นเด้อะผัยพี่น้องต้นมะม่วงต้นทางนี่เฮือนของน้องเพิ่นเองนี่แหละคุด ลลูกะห่างกันประมาณโอ้ห่างกันใกล้เติบได้ต้นมะม่วงนี่เนาะใส่บังได้ปะมันบลกคือต้นมะคุ้งได้แะมันใหญ่ใส่สีแจ็บบ่ะบอ่ะใส่สีแจ็บเนาะอ่าสีใส่นั่นคิดวาน้องเพิ่นปลูกต้นมะม่วงใช่ไหมเนาะ โดยเลิกเติบก็ได้ละมันต้องห่างกันใกล้เติบเลยเนาะถ้ามันใหญ่นี่มันสีงากันถ้าปลูกใกล้กันนะโอ้พอดีเลยพอดีเลยนี่ต้นนี้ส่งนั่นเลยกับส่งนั่นเด็ต้นนาปลูกแล้วเลยกัต้นนี้จะปลูกใส่แจนี่ต้นหนึ่งอีกเนาะ ปลูกเอา94 34แจ้ก็ได้นี่มาปลูกเสแจ้นี่ก่อนล่ะอ่าปลูกเสแจ้นี่โอเคเดี๋ยวเบี้ยมะกุ้งบ่พี่ว่ากําลังซอกๆหาอยู่เด้อพ่อพี่น้องกําลังซอกๆหาให้น้องเพิ่นอยู่กคือสิบ่แพงดอกเนาะเบี้ยมกุ้งเนาะเพราะว่ามันกค่อนข้างว่าจะถืืก่อนเบี้ยม่วง อยู่นอกเลยพี่น้องครับปลาวามันมันใหญ่มันยังเท่ากับปอยตัดปลาถอยต้อนเอาหนักอันนี้นะจะเป็นหม่องทรงหม่องตี้อะไรยังไงปลูกที่เราับอ่าปลูกใส่ปลูกเสแจ้งเนาะห่างๆกะห่างกันไกลเติบอยู่เพราะว่าส่วนนี่กะใหญ่เติบได้พอยพี่น้องปลูกใส่รถน่ะมันอยู่ที่กันแบบนี้เลยเนาะ Xài bớt này nữa Đó là nhẹ bó, bó. Nhẹ Nó nhẹ ở bố mà Nhẹ ở nó Rồi Xịt cái lái Mất xí ngắm cái bà nó nhảy Bó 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 Bây giờ anh ta cùng bỏ Bây giờ anh ta cùng bỏ Bây giờ anh ta Bây giờ anh ta cùng bỏ Bây giờ anh bỏ Bây giờ anh ta cùng bỏ Bây giờ anh เด้อฝ่ายพี่นอ้องเลยอ่ากาห่างกันไกลเติบด้วยนี่นี่โบบ๊อบบี้โบโหวัวมันเป็นต้นหมวกเงี้ยแต่ที่แน่ๆนี่มันอาจจะแม่นต้นหมักหม่อต้นหรือว่าอยังนี่แหละต้นหม่องบ้านเฮานี่แหละเพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นถิ่มในมันไว้นี่นะเห็นก็เลยว่าเก็บออกมาแงะปลูกเอาบางทีมันรอดเนาะนี่แหละ บาาจะแหดผักยามือแรงไปพี่น้อยทิ่ชิปโป้เมงบะแล้วไอ้ป้อมใส่เฮ้ยไอ้เมื่อยก็เจ้าเมื่อก่อนเนาะนี่แมวฮะก็เห็นมาดิไซนี่เนาะมาดิไซมังมังมังผมเลยบรรยากาศยามแรงเด้อไปพี่น้องเพาสร้างแล้วก็อืบโอ้ถือว่าไวแต่แบไม่หนีใกล้เลยนี่ ไปซีแล้วแล้วอีกฝากหนึ่งกันคือยู่บ้านี่สวนพักง่ายไปเลยระบนทวีน,นะเปล่าแก้วมากอยู่อ่ะปรออมาณเลยว่ะ พอสั่งเรา่าเราเสร็จให้แล้วมืัอน,นี้เลยสำหรับฟ้านี่ที่ว่าการโบกของเขากันยังเลือะแต่ยังเลือะเต็มหนีแหละเบิดเงินกันถ้าโบกนี้แล้วเลยก็ที่ว่าแล้วเลยเลยก็เทพื้นฮาซีติกาโลขึ้นเฮือนได้นนบาทนี้ไลยข,ข,ขึ้นเฮือนเราไปบวชบ่อลองซไซบุทตรไีไปบวชไปไม่รอ,องเลยขับโบมใส่ไอบบ้ปะ หรือเจ้าสิเป็นคนเจ้าเป็นคนหิวอะ่ะมาเจ้า,าไ,ไม่ไม <c oughs> ่ยังหรอนะมาลินไม่โคตรพักซอยเนี่ยไปเศร้านี่คอยก็โคตรแล้วว่าซัน <c oughs> ยืนกันเนาะคนละเศร้าคนละแลนะรงเนาะได้แล้วเ <c oughs> ่ะ <c oughs> ไปได้บังสีหนาสีต้าก็แบบเมื่อยอยากบวชเองหรือเปล่า <c oughs> บ่คือบบวอ่าบ่ยิิมบ่แย้มเลยเว้ย นี่ถอดแบบนี่นี่คนดุได้น่ะคนดุซองไอ้น่องนี่มีได้มันจงมามีได้โทษโทษนะครัปีกเปียกเลยนี่ตรงแบบนี้โทรใจเนี่ยอย่าง cho nhọn nam đứa nào đây vậy <laughs> Bên nhàng mười ngày nghĩ mười ngày đó xe này là nam mình mới hiểu mà là oh, bên về. ไม่น pues ี้ก oh, bet, bet ็คือฝนสีตกนี่แหละพายพี่น้อยแต่เขาโบตกตกบึงตอนแรกเขาลมมืดฟ้ามืดฝนมาสั่งก็ตกใจนะเนาะคอยปูนไว้สองหลดปูฝนตกแห่งดีโอ้บึ๊บบึ๊เลยได้ปูนเราเนาะฝนตกแห่งดีเจ้าแม่บัวรักดีอะไรฝนตกแห่งดีเฮาเจ้าบัวรักพดพักแมนขี้ข้ารดพักพูดพักบ่อยเมื่อยป้านายให้ยากให้ปลูกลายว่ะ ขนาดสามนานี่ก็ยังหดอันนานเลยบอกต้นหวงอีกป้าต้นหวังลายต้นเหรอไ,ได้ไหมนี่เจ้าไปแล้วบิดคายได้วมเลยเด้ออ่สาต้นที่มาซื้อซอยดอกซีคลายไอบีทงท่รเด้อฮะเอาทงใครเจ้าเศดคายเออหมอโอ้ หยทะะก,กทางต้าเลยจ้ะว่ากับทางตาเขาเมื่อกี้นี่ถอ่ะตอนเศร้าใส่ผ้าหดตอนแรกเลยบุญทวีเดอ้อพี่นอ้องเปลี่ยนกันซองไอ้น้องเขา งัวเนาะโอ้ยเขามาเหยียบเบิดหมุนเบิดฟักเนาะทำสกิดตรหยาบเนาะแนมเขามาเคี้ยวอยู่เนาะคือสกิดตรหยาและหมุนเขามากินข้าบุกินซ้ำมาเหยียบแล้วล่ะ <C> e <an> เป็นอะไรใส่ผ้ <C> e <an> าบังดูศพเจ้าเจ้าลองเอาไปฟอนดูฮะ <C> <an> ซ่อมไม่ดีคือยันหนังสืออะไรลองมึงครับ <c oughs> เอาหนึ่งสองสามลองมึงม <c oughs> ไหมอ,อ, <c oughs> อ้ยพอโอ้วยคนเฮ้ยว้าวอยู่มันต้องได้ซ่อมคู่มือได้ถ้ามัซ่อมก็ลืมได้ <c oughs> เอาลองมึงดูพอ่อไอพี่น้องพ่ออยากเห็นนี่เ <c oughs> จ้าหูแหละใช้ผ้าวอวยพรเป็นเลยนะล,ลองมึงดูลองไอไอจะมึงดู <c oughs> ลองมึงลองมึงเมื่อยหรือเปล่าล่ะ เป็นอะไรนี่โอ๊ะฮักจะบุซ่ามากเลยจ้ะคือเสียสาวเลยมีเรื่องยังคาใจบ่ล่ะ,ละบ<อ>่เป็นอะไรสําหรับือว่าขีดน้ำเรื่องบวชนี่บ่บ<อ>หอบอึอพ่อยพี่น้องมาในในบุญทวีนี่จากเสียาๆเนาะพ่อยพี่น้องเนาะเป็นอะไรโบมีเงินไส้บ่หรือว่าเป็นอะไรไเมื่อยเื่อยเนาะไรบร่สบายบ่เพื่บอบ่สดบ่ซื่นเลยเนาะ มียังก็บอกไอ้ปึกทรายได้ด้อยเมลินน้ำจั่วเมลินน้ำจั่วลวดลิงเกมบโสนะบอกฮะเขียดน้ำเกมบอกบกเคียมีเลือดมือก็ได้เกมอืมเ้าลินบกเ็เรียบเขลินก็านะเอลินเป็นเขลินน่ะดีหรอไม่สอยไม่บีสอยมาขาลินเกมรถนู่นุ่อยมาลินเกมรถ ไอสีแดงแล้วเอานีใส่แล้วมันหน่ำบ่อเนาะแต่ฮักูกัแป้งแน่หัวจะหนีโทดพักแล้วสีแป้งแป้งบุเป็นอุหนักเชือกซื้อฮัมพาไม่แล้วมาดามใส่เจ้าหัมกับแป้งมาดามไม่มันบ่มุ่นเจ้าแป้งเด้อเจ้าเด้อแป้งบุเเป็น เขยังแน่เป็นบะอกเลขตะปูเป็นอยู่ดอกเลขตะปูเป็นอยู่ต่อในบะเม็สีต่อมือตัวเองบำจากงบะเป็นบะเป็นอิ่มเลยที่กินเขากระงัวบะเป็นได้คุย กวรนอนเสียผ่านเนาะถึงใจควรเลยถุงมือโลนิวแต่ละมือกวนไปเลยเริ่มแล้วเริ่มแล้วจะพากวนไปไอซีป่วมซอยเจะพากวนไปอ้าวไอพี่มาอีกเดียวเลยบอมี้เอาแตกแล้วนะ ใง่ายก็คือมอไพ่มาหกรวมันรวรวพ่อเลยบอกอีกบัวหนึ่งบอกอีกชองบัวช่องบัว้ำต้นมัวงต่ถ้าใครเห็นใสเจ้าบัวะไรใช้ผ้าบัวเห็บัวเรือบัวเห็ดเห็นใส่เนี่ยประจัมาเพี่อมอคไพ่ว่าเอีเนีเ็อีกลเราสุดเ ทุกเมือมอยปล่อยมันก,ก็แทกเล็บเไปเบื้งนี้มีกระปูตันปล่อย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 เขาอกรมันก็ต้องมีกระต้องมีกรบไพม่มาล้วนนี้ง่วมากเลยมขีนใส่มาล้วเรื่อำไม่ไรมันเลยข้าวัดนอนตื่นสวยตะกี้คือตื่นเ้าวันนี้คือตื่นสวยเออ้านนำมือ,อตัวนี้ หนึ่งมือเรื่องมือแล้วทานไปเรื่อยๆเอานอนตื่นชัวร์ได้มันสวยนอนนอนก่อนนอแก้วจะมือเะแก้วบมาแก้วบมานี่ยแล้วเ่อนพักยาคัวหมุนเขาแมวข็หมุนเขา

มันก็เดิมเดียวมันกูแก่มันกิตบเป็นแมงยิ้มมันเอามือตบคือเพื่นเพื่นยังคือเพื่นเพื่นแต่เจ้านิ่มอุมันได้ใช่ไหมนิ่มพเหม่ยไรเติบเนางเข้ามามืนจับเแมลกันพอแล้วพอเลยต้นม่วงแห้ไปต้นม่วงแรกต้นม่วงเขาแรกต้นม่วงต้นต้นเก่ากับต้นใหม่ ปลูกใหม่กับปลูกเก่าแหวบ่หยอ,อกกันบ่หยอ,อกกันไป่ะไม่ร่<ๆ>อยก็พักก็อพอดแล้วเรียบร้อยพอดต้นพอดต้นใหม่ก่อนก็ได้ละ่ะพอดให้มันกินไงหลายต้นเติบเลยได้ต้นหนวงวันนี้เนาะปลูกมันใกล้กันพอดบอ่เอเนาะใกล้กันพอดบอ่อละ กะได่เติบได้นี่โอเคป่ะไปเอาต้นใหญ่ครับบันอันนี้นะจะแมนต้นมุ้งหวงต้นบ๊อบบี้ขุดเอานี่แจงหัวนี่แหละเอานี่แจงหัวน้องเพื่อนตัวนี้ของแท้ได้ตัวนี้ไรอักษาวได้ตัวนี้ได้ ยั้งอ่ะนะโอ้เอาเล็กตะปูมาต่อไว้มันตีงไรเถอมันกระลุดแล้วเนาะเรื่อป้ามันเลยเอาเล็กตะปูมาต่อก็ได้เอาต่อย่ำอีกไหมมันน้อยพวกตัวนั้นนะนี่สื่อไรเถต๋ติดเลยเนาะจ้อยเนาะติดบ่ติดเลยเนาะแตกยอดเลยโอ้แตกยอดเลยนี่นี่แตกยอดแล้ว ฮ่าพี่นอ้องเยคือสีเงาอย่ายเนาะแพมหุ่นหนามมันโดยโดยโดยสำหรับหัวตัวนี้แมนต้องได้ซื้อตาหนาังมาใส่อีกเด้อร์พี่นอ้องเยผัวาตาหนาังนี้มันบ่ได้นะมันเป็นตาหนาังขาดแล้วบ่าวีก็เลยบ่แจ๊กแนวสาเส็ดเลยจอ่อตอกข้าวยังนี่ซัมหนีโอเคแล้วได้แล้วมีแต่ซื้อตาหนาังมาใส่ซื้อตาหนังมาใส่เลยไงประตูใส่ที่ว,ว่า เรียบร้อยสมบูรณ์แบบการที่ว่าประมาณนั้นเลยเด้อไปพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวบี้กีซีเลคอลจ๊บใบเพียงสมิเด้อไปพี่น้องเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าเนาะพอสร้างแล้วก็โบกใกล้เสร็จแล้ว,แล,วแล้วน้อยหนึ่งกันแล้วอเอาไปพี่น้องเลยสั้นเลยอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย,ย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนลำลำเลยด้วย Selamat di selamat di